โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆหนูทุกคนด้วยนะครับอยู่ด้วยกันกับเกม Garena Free Fire เช่นเคยนะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะ ลงไปยัง map เกาะสวรรค์นะครับผมแล้วก็หา ice wall นะครับผมมาตั้งแล้วก็หาสิ่งของทุกอย่างนะครับที่เราเก็บได้นะครับมา drop ไว้บน ice wall นะครับพอ ice wall มันหายไปของมันก็จะลอยบนกลางอากาศนะครับทุกคนพอนึกภาพออกใช่ไหมครับพอของมันลอยกลางอากาศปุ๊บพอทีนี้ศัตรูมันวิ่งมาเจอนะครับ พอวิ่งมาเจอเนี่ยตรงนี้แหละครับผมเราจะมานั่งสังเกตปฏิกิริยาทางฝั่งศัตรูเขานะครับว่าเขาจะมีวิธีการเก็บของที่มันลอยอยู่กลางอากาศยังไง คลิปจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
กูไปช่วยแล้ว
เฮ้ยมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น ขึ้นไปแล้วมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
มันอยู่
เฮ้ยมันไม่เห็นของเหรอวะ ไอ้จีจีอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยอยู่ข้างหน้ากูเลยมันจอดเอาของมันจอดเอาของ
นะ
มันจอดเอาของมันจอดเอาของ
เฮ้ย มันไม่เห็นไอ้แผล
มันไม่เห็นกูมันจอดเอาของ อย่าพึ่ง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 
เออรู้แย่มันเฉย
จอดเอาของ ปล่อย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 ให้มันเอาของดูดิมันจะเอาได้ไหม
ปล่อยแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเก็บได้เว้ยเก็บได้ยิงยิงยิง กูไปด้วยกูไปด้วย เอาของกูขึ้นมา อย่าพึ่งอย่าพึ่งขึ้นมานะอย่าพึ่งขึ้นมาอยู่ประมาณปีนเขาดูมันเก็บของ มึงมาดูมันเก็บของอย่างหาเลยนี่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 กระโดดเอาของแล้ว
เออเดี๋ยวกูรอฆ่ามันได้ของมันรอฆ่า
มันเอาให้ได้มันไม่มีของมันไม่มีรถ ยืนงงยืนเงินยืนงงอยู่พักนึงเอายังไงครับยังไงครับ เอากระโดดดึง ดึง
มันไม่รู้หรอกว่าเราล้อมันอะ
เอ้ยเอารถหาตัวช่วยไว้หาตัวช่วยไว้เอารถมาจอดฉลาดดีเว้ยเอาไปที่ไปจอดไปจอด
เห็นแล้วเห็นแล้ว เราล้อ
อย่ายิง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 
เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ยิงหรอกไม่ยิงหรอก
ดูดูดูมันจะทำไงดูดู เดี๋ยว ขี่รถ <laughs> ขี่รถไปชำนาญ
ไอ้เหี้ย มันไม่เห็นพวกเรา
ล้อจมด้วยครับ
ไอ้เหี้ยมึงดูเราล้อมันไว้หมดแล้วมันไม่รู้อ่ะเพื่อน
เดี๋ยวมันเก็บของได้มันกดนั่งอีกเอา ไม่ถึง
เก็บของ
จอดผิดจุด
ได้ ตายเนี่ย
จอดผิดจุด ถอยถอยถอยครับถอยหน่อยถอยหน่อยถอยมาหน่อยหน่อยถอยหน่อยหน่อย เดินหน้าหน่อยหนึ่งเดินหน้าหนึ่งตรงแล้วครับผมทำไงเอ้ยมีเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนหรือคนละตี้ก็ไม่รู้ จอดหลังโอ้โหตัวนี้โอ้โหล่วงไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ครับเก็บของของเราไปด้วยนะครับมาเยี่ยมมานี่ว่ามานี่ว่า เฮ้ยเห็นของแล้วเห็นของแล้วเอาไง เก็บ ดิ เก็บ โดดเหรอโดดเหรอไอ้ตันโดดเหรอ โดดเลยเฮ้ยใครวะ ข้างๆว้าวไปแล้วปุ๊บ
จุกจุก
เฮ้ยมาข้างหลังพี่มา
ข้างหลังพี่มา
หลังตัวนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สโคปพี่อะไรตกใจไอ้สัส ไปแล้วไป
ผมแน่เลยเนี่ยผมแน่เลย
วิ่งผ่านไปไม่สัสเฮ้ยมันเห็นของดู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  เอาไง
<laughs> มึงไม่เอะใจกูหน่อยเหรอ
กระโดดเอาของ
มึงไม่เอะใจกูหน่อยหรือ สงบ <laughs> ยิงอ่ะยิง
เอาไม่ได้มันกลับมาเว้ยกลับมาเว้ยมันกลับมาเว้ย
หลังรั้ว
หลังรั้ว
เอา
หลังรั้วหลังรั้ว
เออ เฮ้ย
ไอ้ตรงกลางหนึ่งตัวพี่
เฮ้ยดูกลับมาเอาของ เฮ้ยเฮ้ยรถจี๊ป
มันเห็นนะมันเห็นนะ ไม่เห็นอีกไม่สังเกตหรอ
รถจี๊ปก็ไม่เห็นเลยสัส มาพีกอะกูบอกเลยยังไงก็มาแต่ต้องรอสักแป๊บนึงอะมันมาแน่นอน
อยู่แล้วพี่ไม่เหลือ
เฮ้ยมาแล้วนี่ไงแอร์บอร์ดมาเลยข้างหลังกูเนี่ย ไอโอพีมึงเห็นเปล่า เห็นของปิ้ว กระโดดกระโดด เฮ้ยมันต้องคิดว่าเป็นกับดักแน่เลยวะกูกลัวมันยิงกันแล้วมันสโคปติดกูเด้ ติดไอโอพีด้วยโอพีอยู่คุ้มยาเนี่ยปะเฮ้ย เฮ้ยมันยิงเนี่ยมันยิงมาทางนี้เห็นปะเนี่ยเหี้ยเนี่ยมันติดแน่
ข้างบนหัวพี่เนี่ย
เฉียดหัวเลยเนี่ยระยะเนี้ยโอ้ยมาสองตัว
โอ้โห
มันเห็นอยู่แล้วละของอะ
ไม่พี่ ไม่พี่
ชิบหาย
ตอนแรกมันไม่เห็นไอ้นี่พี่
ชิบหายนี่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 ปิวปิว
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไปยิง
กลางวงล้อม
เชี่ย
กลางวงล้อม
กลางดงฟันตีน อุ้ย
บอกเลยใช่ไหมว่าอย่าไปอย่าไปก็ไม่เชื่อกู
ได้มังบอกแล้วกูก็ได้ยิง
ตรงนี้จะหลบยากหน่อยถ้ามันบวกกันจะเป็นอย่างนี้แหละโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยครับมาแล้วสิ่งที่เรารอมานานนะครับ หนึ่ง ดูที่มึงจะเอายังไงอะเอาไงอะ <laughs> สองตัวอันนี้
ขึ้น airdrop
ตึง
แล้วโดด เก็บได้ไหม เก็บได้ไหม
ตึง
ดึง
เดี๋ยวเพิ่งไปไอ้ตัดกลับมาก่อน เอาเว้ยหยุดหยุดหยุด
หยุดครับหยุด
เฮ้ย
มาแล้วพี่มันมาแล้วมันวิ่ง
อยู่เฉยอยู่เฉยเราจะไม่ตอบโต้ทรายจะไม่ตอบโต้เพราะคุณแม่ขอร้อง
นี่ไงไม่ตอบโต้ วิ่งมาแล้วพี่วิ่งมาแล้วบ้านแอลวิ่งมาแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วไหนไหนไหนเฮ้ยมาแล้วเว้ย
ไม่เห็นปุ๊บเก็บ airdrop เก็บ airdrop ปุ๊บโดดขึ้นเก็บของเก็บได้ไหมเอ้ย
เฮ้ยสองตัวสองตัว สามตัวโอ้โห
เก็บไม่ได้พี่เอ้ยโดนยิงโดนยิง
มันคนละตี้
บนเขาผมไม่เห็นพี่
กูจะดูมันเอาของสักหน่อย รู้สึกแบบอะไรนะ
บนเขามา อ้าวพี่โดนยิงเหรอ
โดนดิเหี้ย
เอามันเห็น พี่ต้องหลบแล้วล่ะพี่ ต้องวิ่งหลบแล้วอย่างนั้นไม่ได้แล้ว
กูเนียนกูเนียน
ฮะ
ไม่เห็นกู
มึงอย่างนี้เนี่ยนะ
ไม่เห็นกูไม่เห็น
มึงอย่างนี้เนี่ยนะข้างๆมึงเนี่ยนะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นจริงอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มึงไม่เห็นจริงอ่ะกูมึงสาบานสาบานกับกูไว้เหี้ย แม่ง
ไม่เห็นไม่เห็นแล้วไอ้นี่ไม่เห็นกูจริงๆ บอกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวงบีบ
เสือกหน่อยเสือกหน่อย ไปเลยเว้ยมนุษย์ถังโอ้โหได้ด้วยสัตว์
โอ้ย พี่สายพี่ระวัง
กูเห็นแล้ว
แหมยืนยิงกันอย่างนี้ พี่ไม่มีปืนลุ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยมาข้างหลังกูเลยเบียร์ มาแล้วมาแล้วใกล้มากตรงตอหม้อเลยตรงตอนเนี้ย เบียร์
ขอพาผมไม่เจอพี่
เออเบียร์หยุดยิงก่อนเบียร์หยุดยิงก่อนเดี๋ยวมัน scope หามัน scope หาอยู่ตอนเนี้ย <laughs> กูหาวะ มากระโดดกระโดดอยู่นะลงมาได้ปะเบียร์ลงมาได้ปะ
เห็นแล้ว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 ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันเห็นของร้อยเชื่อกูดิ กูจะดูที่มันจะเอาไง ตึงตึง ตึง ไอ้เหี้ยกระโดด โดดเอาของ ไปไหนแล้วกลับมาไอ้สัสแหม
มองหา
เอาแล้วครับเอาแล้วครับกระโดดกลับมาเว้ย เออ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 
<laughs> อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เอาไอ้เหี้ยวิ่งไปดูเฉยเลยไอ้เบียร์ฆ่ามันเบียร์
ไปทางไหน
โอ้โหไอ้มีโคโน่ไอ้สัส
หลังขอนไม้
ล่วง
ไหนพี่
ล่วง หายตัวเมื่อกี้ใช่ไหมกระโดดเอาของไม่ได้
เล่ามาหนึ่งเรื่องเหอะเจอแบบเจอจริงๆก็ได้เจอแบบปลอมๆก็ได้เล่ามาเหอะ
เรื่องผี
เออ
มันมีเพื่อนมันมีคนอยู่คนหนึ่งวิ่งเข้ามาในป่าเว้ย มัน เราจะตั้งนามสมมุติแล้วกันมันชื่อว่านายเอ ใน A ใน
ในเอ
A เนี่ย มันก็ถามไอใน B ว่า เฮ้ย มึงตายอ่ะเพราะอะไรวะ ไอ B ก็เลยบอกเลยบอกว่าเมียนอกใจว่ะ แม่งทั้งยิง
เฮ้ย
ทั้งตัวเองตาย ก็อย่างที่เห็นแหละแล้วมึงล่ะมันก็ถามกับ ไอซีเว้ยมันมี3คนนะใน A อ่ะใน A กับใน B มันคุยกันใช่ไหมใน C มันก็ แบบไม่พูดอะไรไงใน A ก็เลยตอบขึ้นมาบอกกูอะ โดนรถ10 ล้อชนว่ะคาที่เลย
แม่ แม่
แม่กูก็มา
แม่ แม่ แม่
กำลังเห็น ออกมาออกมาออกมา
กำลังเล่า
แม่